สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมต้าอนุพงศ์สารคำนะครับนักจัดรายการจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดพะเยาครับในรายการรักณถิ่นไทยช่วงเปิดบ้านแปลงเมือง on TV นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมของดีสัมผัสวิถีชีวิตและเรียนรู้วัฒนธรรมของ8จังหวัดภาคเหนือตอนบนครับวันนี้ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งครับม่อนทานตะวันบ้านป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาหลังจากที่พิธีเปิดม่อนทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวสู่ประตูอาเซียนในตอนที่แล้วครับเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีเปิดและได้พูดถึงเรื่องราวของรายละเอียดในม่อนทานตะวันแห่งนี้ว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกับสิ่งที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาในม่อนทานตะวันบ้านป่าซางแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับที่แรกนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความแตกต่างจากปีที่ผ่านมาครับนั่นคือไร่สตรอเบอรี่ครับชื่อว่า Strawberry in Love ครับปีนี้ทางด้านของม่อนทานตะวันนะครับได้จัดสรรพื้นที่แห่งนี้นะฮะเป็นพิเศษเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวครับต้องบอกว่าปลูกกันอยู่ติดถนนนะครับจอดรถเสร็จเดินเข้ามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่สวน Strawberry in Love ที่นี่นะครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครับจัดสรรพื้นที่ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เองนะครับเข้ามาดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับนั่นคือขั้นตอนการปลูกดูแลรักษาและเก็บเกี่ยวผลผลิตครับและขั้นตอนสุดท้ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นชาวบ้านเองครับก็จะมีรายได้ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยนะครับ ป้าครับตอนนี้ป้ากำลังทำอะไรครับ
เก็บใบแก่กับไหลมันออกเจ้า
แล้วเก็บ ทำไมครับ
เพื่อจะให้ออกดอกออกลูกใหม่
คุณผู้ชมครับตอนนี้ป้านะครับซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ต้องมาเขาเรียกว่าเก็บใบแก่แล้วก็ดึงไหลนะครับของต้นสตรอเบอรี่ออกเพื่อที่จะให้ต้นสตรอเบอรี่เนี่ยออกดอกแล้วก็ออกผลเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ที่เป็นคนดูแลStrawberry in Love ตรงนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับทั้งหมดครับ
อยากจะให้เล่าที่มานิดนึงครับว่า ก่อนที่จะมาเป็น Strawberry in Love ตรงนี้ครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาสนับสนุนอะไรบ้างฮะ
สนับสนุน9,000
ครับ
ทุกอย่างนะในสตรอเบอรี่เนี่ยแกอบจสนับสนุนหมดครับ
สนับสนุนตั้งแต่ 9,000
ครับ ตั้งแต่
ปุ๋ย
9,000ปุ๋ย
ครับผมแล้ว หลังจากที่ปลูกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับพี่เป็นคนดูแล
ครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยดูแลด้วย
ครับ เอาคนมาเสริมเพราะคนเดียวมันแพ้
โดย อบจเนี่ยเขาก็จ้างเป็นรายวัน
ครับรายวัน
แล้วก็ถ้าสมมุติผลผลิตที่ออกมาเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอบจเขาก็จะ จำหน่ายเองหรือว่าทางให้ชาวบ้านจำหน่ายเอง
จำหน่ายเองครับ จำหน่ายเอง
อบจจำหน่ายเอง
ครับอบจจำหน่ายเอง
ปีนี้กับปีที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสตรอเบอรี่
ปีนี้แย่เหมือนปีแล้วครับ
ครับ
ปีที่แล้วดี
ครับ
เพราะอากาศมันเย็นปีนี้อากาศเย็น
ครับแล้ว ปีนี้เขาปลูกกัน2ที่
ครับสองที่
ตรงนี้กับด้านใน
ด้านใน
ด้านในกับตรงนี้แตกต่างกันไหมฮะ
ดินแตกต่างกันครับ
ครับ
เพราะข้างบนเป็นมันไม่ใช่ดินร่วนอย่างนี้เนาะ
ข้างบนเป็นดิน
ดินคล้ายๆเป็นแร่เป็นอะไรนะดินแร่ดิ
อ๋อครับผม
นดอยเขาเรียกดินดอย
ครับ จะไม่ออก ต้นสวยอย่างนี้
ครับมาสวย
ผลผลิตก็ยังไม่ออกเหมือนกัน
ครับครับ
ถ้าผลผลิตที่จะออกเต็มที่เนี่ยประมาณช่วงไหนครับพี่
ประมาณมกรากุมภานะครับกุมภาครับกุมภา
กุ มภาสตรอเบอรี่กำลังโตสวย
ครับตัวสวย
ก็จะ ได้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวเต็มที่
ครับครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าอาคารแสดงนิทรรศการเดินตามรอยเท้าพ่อครับซึ่งเป็นจุดที่2ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับและม่อนทานตะวันได้จัดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมกันครับอาคารนี้เป็นอาคารแรกนะครับจัดแสดงในเรื่องของงานสนองพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดพะเยาและพระอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ คุณผู้ชมครับเมื่อเดินเข้ามาในอาคารแสดงนิทรรศการเดินตามรอยเท้าพ่อคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงการแสดงนิทรรศการพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านทรงเป็นคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องทรงพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรีพระราชนิพนธ์เพลงและเรียบเรียงเสียงประสานทรงเป็นครูสอนดนตรีแก่ข้าราชบริพารใกล้ชิดและทรงซ่อมเครื่องดนตรีได้ด้วยพระองค์เองรวมทั้งทรงเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆอย่างแท้จริงสมกับที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชมัญญาว่าอัครศิลปินครับ
เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ถัดจากนั้นนะครับในอาคารยังมีงานสนองพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในพื้นที่จังหวัดพะเยากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งชุมชนบ้านดอกบัวอุทยานแห่งความพอเพียงได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเภทชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงชนะเลิศระดับประเทศด้วยครับ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน
จุดถัดมาในอาคารแสดงนิทรรศการเดินตามรอยเท้าพ่อครับผู้ชมนั่นคือโครงการฝนหลวงเกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพ.ศ.
ไม่ทำให้
2495 เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสกนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทรงได้รับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรและเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรจึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโครงการพระราชดำริฝนหลวงเมื่อปี 2512 ขึ้นครับ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่า
คุณผู้ชมครับในอาคารแสดงนิทรรศการเดินตามรอยเท้าพ่อครับอีกจุดหนึ่งคือการแสดงนิทรรศการเสด็จเดือนจังหวัดพะเยาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2522 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านร่องซ่านอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2522 ทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าทรงตัดลูกนิมิตพระอุโบสถและทรงยกฉัตรพระเจดีย์ณวัดรัตนวรารามวัดป่าอำเภอเมืองพะเยาตลอดจนทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดพะเยา วันอังคารที่ 12 กุมภาพันธ์ 2523 เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการอ่างเก็บน้ำร่องซ่านตามพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรบ้านร่องซ่าน และบ้านใหม่ร่มเย็น อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันพฤหัสบดีที่ 15 มกราคม 2524 เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการชลประทาน ฝายร่องช้าง และทรงเยี่ยมราษฎรอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู จะมาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา
คุณผู้ชมครับอาคารด้านหลังนะครับคือการแสดงความเป็นมาเป็นไปของโครงการม่อนทานตะวันนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้รายการรักนักถิ่นไทยช่วงของเปิดบ้านแปลงเมือง on TV เวลาหมดลงแล้วนะครับ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่
แต่สถานที่ท่องเที่ยวในม่อนทานตะวันแห่งนี้ ยังไม่หมดนะครับเราจะพบกันในตอนต่อไป
ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชม
กับช่วงของเปิดบ้านแปลงเมือง on TV
อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมของดี สัมผัสวิถีชีวิต และเรียนรู้วัฒนธรรมของ
มาเป็นคู่หรือมา
8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง
มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ
พบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ
จะพาไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุน